แม่แมวผู้เสียสละเพื่อปกป้องลูกน้อย กลับถูกคนร้ายใช้ไม้ไผ่ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ ในวินาทีที่แม่แมวใกล้จะหมดลมหายใจ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ค้นพบลูกแมวน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ในรอยแยก ลูกแมวที่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดวิ่งกรูเข้าใส่แม่ราวกับต้องการให้มนุษย์ช่วยชีวิต หลังจากนำลูกแมวใส่กล่องกู้ภัยตัดสินใจทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยแม่แมว จนพบว่าแม่แมวยังมีลมหายใจแผ่วเบา เจ้าหน้าที่จึงรีบทำ ซี พี อาร์ และฉีดยาช่วยชีวิตทันที แต่อาการของแม่แมววิกฤตมากเลือดไหลไม่หยุด ส่วนลูกแมวอาการดีขึ้นหลังฉีดยา แต่ไม่นานก็หมดสติ เจ้าหน้าที่ต้องใช้ออกซิเจนช่วยชีวิตทั้งคู่และรีบนำส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน สัตวแพทย์รู้สึกเจ็บปวดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะสัตวแพทย์หญิงที่กำลังตรวจอาการ ลูกแมวน้อยคลานขึ้นไปใกล้หูเธอราวกับอ้อนวอนให้ช่วยแม่ ทีมสัตวแพทย์ระดมพลังรักษาแม่แมวด้วยการให้น้ำเกลือ ส่วนลูกแมวที่รู้ว่าแม่มีหวังก็ยอมดื่มนมจากขวด หลังการรักษาแม่แมวก็ผ่านช่วงวิกฤตมาได้ และได้อยู่กับลูกน้อยอีกครั้ง แม้ร่างกายยังอ่อนแอ แต่แม่แมวก็ค่อยๆฟื้นตัว พร้อมโอบกอดลูกน้อยเพื่อเยียวยาบาดแผลในใจ ขอให้ครอบครัวแมวน้อยกลับมาแข็งแรงและใช้ชีวิตใหม่ร่วมกันอีกครั้ง